อนาคอนด้าสี่นิ้วเพลาหกเมตรนะคะใช้งานโยน ใช้งานโยน ใช้งานโยน ไปเปิด
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ๊โหดการเกษตร
เปิด volume กันนะคะ ตัวต่อจากหกนิ้วนะคะมอเตอร์ หนึ่งแรงแบตเตอรี่เจลสองลูกเหมือนเดิมนะคะตัวทดเพิ่มมูเล่นะคะเปิด volume เลย ต่อจากหกนิ้วนะคะ ลองสูบสี่นิ้วดู น้ำมาเต็มท่อหรือเปล่ามาดูกันค่ะ น้ำมาเร็วก่อนกว่าเจ๊เดินมาอีกนะคะเนี่ย น้ำแรงค่ะ ปั๊มอนาคอนด้ารุ่นเก่า รุ่นเก่านะคะ สี่นิ้วเพลาหกเมตรสาย พี อี ยี่สิบเมตรค่ะ ใช้แบตเตอรี่ก็สูบได้ไม่ต้องง้อน้ำมันนะคะ บอกเลยว่าถ้า ทดรอบเพิ่มรอบแล้วยันขึ้นเนินไหวนะคะอย่างเมื่อวานนี้ไม่ไหวนะคะต้องสูบระยะสั้นๆถ้ารอบได้ ก็สูบได้ไกลค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเทสทดสอบสายร้อยเมตรให้ชมนะคะว่าจะไปถึงหรือไม่ โอเคค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของร้านเจ๊โหดการเกษตร ติดต่อเจ๊โหดได้ทั้งทางเพจและทางไลน์อย่าลืมกดแชร์นะคะ จะได้เป็นขวัญกำลังใจให้เจ๊โหดได้คิดทำวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ มาให้ลูกค้าได้รับชมและติดตามกันค่ะ